สวัสดีจ้า มื้อนี้ขึ้นมาเบิ่งไก่แล้วกะมาเบิ่ง โอ้ บ่แม่นมาเบิ่ง มาขุดมันจ้ะ มาขุดมัน เด็กน้อยเขาเอารถไถไถมื้อวานนี่มาขุดมัน ก็เลยขึ้นมาเบิ่งไก่ มาเบิ่งไก่ เอาอาหารมาไว้ให้ไก่ แล้วก็สิไปเบิ่งเด็กน้อยขุดมัน สิพากันแล้วบ่บุมื้อนี้ สวัสดีครับ พี่อิด สวัสดีครับก่อน พี่อิดมองแม่ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีพี่แม็ก สวัสดีครับ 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 พ่อบักแม็กไปยังไง เออ ป้าว่าให้ ป้าว่าไปแจ้งเขาตำผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใดไปดึงของข้อย เขาว่าบักโอไปดึงของข้อยมั้ง โอตายบ่ป้าเนี่ยว่าซั่นเนาะ ข้อยอัน โอ้ย ข้อยไปบอกอันพ่ออันนั่นน่ะเนาะ แล้วว่าอัน คุณพ่ออ้อมสาลองของขาวอากลาก ข้อยถ่ายวิดีโอไว้พร้อมเด้อพ่อ ลาวก็ว่า เออ เดี๋ยวข้อยสิไปเปิดเครื่องให้ดอกเด้อแม่ ว่าซั่น อันนี้ มา แม่ว่าซั่น โอว่า แม่ผู้ใดไปใส่อันตุ่มมันซา จักว่าซั่น ข้อยว่า
โอ้ เก็บถิ่มสี่ห้าอันพุ้นเนาะ
บาดนี้ พ่อแม็กมา ข้อยก็ว่าอัน โอไปดึงของข้อยบ่ตุ่มของไผที่เวท ของข้อยซั่น เอ้ย ป้าก็บ่รู้กับป้าเนี่ยสิไปดึง มึงสิว่าพ่อแม็ก โอ้ พ่อว่ากันน้องอีที่หยังซั่นเนาะ ป้ากัน เอ้ย แจ้งผู้ใหญ่บ้านเรียบร้อย เพิ่นเล่าก็ว่าข้อยสิเปิดเครื่องให้เด้อแม่ ว่าซั่นว่า เออ เปิดเครื่องให้ข้อยเด้อเด้อ ว่าซั่นดอก อันเด็กน้อยเขาบ่เห็นเด้อ เขาอยู่บ้านนั่น เขาก็บ่เห็น เขาบ่ได้ลงมา มันก็ต้องเป็นหัวดีกว่าปีกายนี่บ่
เป็นหัวดีกว่าปีกายนี่แหละ
เออ เพราะว่ามุมนั้นมันก็ได้แม่ ปีกายมุมนั้นมันคือมีแต่อันฮากมันซื่อๆแหม
มันพันธุ์ใหม่เนาะป้า
เออ สิพอกันเครื่องบ่ล่ะนี่ มื้อนี้
ก็เฮ็ดไปตามนี้นะ
เพราะเครื่องน้องมันบ่ได้ไปเฮ็ดงานน้องมันสิรับจ้างมันดอก
เออให้มาเฮ็ดให้อ้ายนะ มันส่งเป็นหัวดีข่อยว่า หัวใหญ่แล้วก็หัวทีพร้อม
ไปโลดมันน่ะนะบ่ได้มันยายถึงมาคนให้ เพราะว่าอันพ่ออันไปคืนของมื้ออันวันอังคารมื้อนี้สิได้ลงขอนแก่นน่ะนะมันนั่นพอวิลล่าบ่ได้เราก็ว่า
หัวงาม หัวงามอยู่ปีกายนี่มีแต่หัวแครอท ปีนี้มันหัวใหญ่เป็นพุ่มเป็นพุ่มอัน
ป้ายทะเบียนรถบ่ว่ามือไป
<laughs>
ล่วงนั้นมันก็ได้ทะเบียน
เออนั่นละช่วงนั้นคอยดึง
เอาผู้ใดคือมีแต่ป้ายที่เป็นรถเฮียแถวของไอ้บอสเต็ม
ได้อยู่
ของไอ้บอสก็แม่นเฮียว่าซั่น
คือลุงว่าเออพอดีละมื้ออื่นไปนำหาป้ายรถเขาพร้อมแล้วเขาต้องเอาสั้นเอาเน็บไปนำรถ
<laughs> ตะลีตัวนี้เนาะสุปล่อยทะเบียนรถเฮีย เล็กหน่อยกูมื้อนี้ปีนี้เป็นหัวดีก็ปีกายนี่จ้ะ เป็นเมดสิได้หลายอยู่ งาม หัวดี หัวงาม แต่บ่ได้หัวใหญ่ดอก แต่ว่าหัวงาม ฮะ เออ แต่ว่าอันนี้ตอนที่มาไทยมาดึงขึ้นมาไปมันหัวหน่อย <laughs> หัวมันหัวแครอท ตอนว่าดึงตอนว่าไทยมันหัวใหญ่หลาย <laughs> สิไปเข้าไปหามูลอันแม่เฮาบ่ทันได้พาดอกเอ็มโทรถามว่าบ่ทันได้พาว่าซั่นแต่ว่าหันสิไป
บักน้องอีทอันไปบอกทวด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 คนหนึ่งอยู่โรงพยาบาลนะสัตว์ไปบอกกับอีแม่อีแม่หัวกับบักน้องอีทมื้อนี้อีแม่บ่ได้เข้าไปอัน
เพิ่นไปย่างมื้อนี้เพิ่นคือแต่งตัว
อันนี้อันอีตองอันสิเปิดร้านนวดที่ใส่อันมันเลยมาเว้าไปอันเฮ็ดจาก
อืม
อย่างนี้ล่ะ
มันดึง แต่ว่าอันขาดมือเช้านี่ป้าดึงมันขาด แต่ว่าโอเค
จกมากลนะ
อืม
ปูอันปูให้อันอีแม่กับอันม่วนป้าตาไปหายาเฒ่าทุกมื้อแต่ว่าอันมื้อนี้อีแม่ล่าซั่นอีแม่ก็ล่างานนะ
งาม <laughs>
นั่งแปลงมาทางเดียวกันผู้ไปยังกูก็คือได้เอิ้นนำแท้ เดี๋ยวมารอบต้นรถเฮามันเต็มกัน
ไปน้ำมู
เพราะว่าสิพามือนี่พามือนี่แต่ว่าอันจักยามใดหมอเว้นเขาตามเอาคันนั้นแต่ว่าหันเขาบ่รู้เขาบ่ให้คำตอบว่าเป็นเวลา
หมู่ข่อยสิขึ้นไปเมื่อวานนี่เนาะไปเบิ่งป้ายอีนายหนึงว่า
อันหัวมันดีอยู่
อีนายอันหนึงว่ามึงเจ้าอย่าสุผู้รู้ผู้รูดเข้าไปเด้อเขาสิด่าข้อมึงเจ้าว่าซั่นเจ้าเบิ่งป้ายดูเขาให้เยี่ยมเท่าไดว่าซั่นเที่ยงฮอดบ่ายเบิ่งป้ายได้มาเมียซั่นว่าซั่น
ลังตึกมันก็ให้อันขึ้นอยู่ยามเช้าลังตึกเขาก็บ่ให้ขึ้น
ลุงใส่นี่เขาก็ให้ขึ้นอยู่เด้
อืมมันคนละอันนั้นพร้อม
กระตึกเดียวกันล่ะค่ะ
แต่ว่าถ้ามาเก็บตอนให้เขามาไถ สิให้เขามาไถพรวนอยู่
เฮามาเก็บไปขาย เฮาบ่ให้เจ้าของมันปะนะ ให้มันด่าเฮาคือเมียกูอ้วนโลด
แต่ว่าอันเราไถคนบ่ค่อยขึ้นดีปานใด ทางนั้นมันอยากอัน ลางอันก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ แต่ว่ามันหันดินลมมันดึงได้อยู่ พี่โก้ก็บ่ใส่หมวกนะพี่โก้เอ้ย
รถติดวันหนึ่งนี่ว่ามันสิเป็นหอบ
เมื่อวานพากันบ่ได้ปลาติ
เดินพากันไปที่นี่ที่นี่
น้าตาลคือว่าบ่ได้
มื้อหนึ่งผู้ใดฮ้องใส่บ่เอา
น้า
อันมีน้าตาล มีแม่ มียายบัวบ่ ก็
น้าตาลกับย่าเป๋
ขี่อัดสาม
กับอันน้าเป๋
ฮ้องอยู่นั่นน่ะ
กับแม่โอ กับแม่ กับแม่ดวงนี่ล่ะ
บ่
พอทองแดงเนาะ บ่เห็นแท้มันดูได้ เอาหมู่ยายิงไป
มันบ่อันนั้น มันบ่อันนั้นเลยทางนั้น ปลามื้อแรก มื้อสองมันอันนั้นอยู่ เอามันคือฮ้องแท้ มันเป็นหยังไก่
โกว่ามันไข่สันยิ่งว่า ตั้งแต่มันฮ้องอยู่นี่ไข่หลายแล้วเด้อโก
ตายหกเจ็ดตัว
ไก่
เอายับมาสิได้ไหม สิโยนใส่นั่นนะ
เพราะว่าปีนั้นมันหัวบ่ใหญ่สิเนาะ ปีกายนี่เนาะ มันจะมาฟันเนี่ยนะ ปีนี้มันหัวดีอยู่
มันเป็นหัวคนละทรงอยู่เด้ เนาะยาเนาะ อันนี้มันเป็นหัวอันคือจังแขนคือจังเอียงอยู่
มันหัวใหญ่ดีอยู่
อันนั้นมันปีกายนี่มันเป็น
ทั้งปุ๋ยบ่ใส่
เออ มันดีแล้วมันเป็นหัวไป
เขาเจ้าใส่ปุ๋ย หัวมันเขาเจ้าโฆษณา เขาเจ้าใส่ปุ๋ยว่าซั่นติ ทั้งเจ้าพากันบ่ใส่ปุ๋ย
อัน
ทั้งเจ้าก็ได้หลายพร้อม
สงกรานต์ฉีดฮอร์โมนให้สองเทื่อบ่
มื้อ
เดียว
อันไปอัน
เจ้าได้มาเอาบ่
เอาหยัง
ที่ว่ายิงไปนอกเลย เจ้าว่าจะสิมาเอานำแม่
บ่
อยู่ไส
จักอยู่ไสบุ จักอยู่ไสอยู่ ลื้อหน้าลื้อหลัง บ่เห็นหยัง
ได้มาเอาแล้ว
ตั้งแต่ซุ่มมันซื้อมาหั่นก็บ่เห็น จักอยู่ไส ยังตั้งหลาย สั่งมาตั้งว่าร้อย เป็นร้อย 200 เม็ด มันอยู่ถุง มันอยู่ในถุง จักถุงไส จักถุงไส
มันก็ไข่ก็เฮาซื้อนั่นล่ะ
ย่างหน้าโซ่ดิ เด็กที่มันละบ่ย่างหน้าละ
ย่างหน้าละ
ไม่จะกินกับเบ้า ขายก็หน้าแต่อันบักย่างหน้าย่างหน้านี่
บ่เฮ็ดหยัง มื้อบ่มีงานนะ อยู่ในสูบน้ำฟังตั้งแต่วิทยุ แม่ก็สิซื้ออยู่วิทยุ
เอาวิทยุว่าซั่น วิทยุอันมันเครื่องละจักบาท สิซื้อมาเปิดเพลงให้ไก่
450 คันของธานินทร์
เอาของถืกๆ บ่ได้เอาธานินทร์ธาเนิน
โอ้ย มันก็ 400 หมดหั่นละ ตาย
แล้วก็ซื้อเมมโมรี่มาเสียบให้มันโลด
โอ้ มันก็ได้ซื้อคือเก่าตัว
เนี่ยต้องเขาผลิตบ่เป็น แต่ก็อยู่กับคอผู้ใด
เอาคืน โอ้ มันหนัก
อันนี้อันดำๆ มันเลยเขาบ่เปิด
มันเปิดบ่ได้ มันได้เสียบไฟก็ยังว่าสิเอาอันบักใส่ถ่านบ่เสียบไฟ
นี่เกียงไงจ๊ะ 400
เออ อัน
450 420 แล้วแต่
น้อยๆ ใส่ถ่านหั่นเด้
เออ ก็ใส่ถ่านหั่นล่ะ
เบิ่งเคอีหยังของมันน่ะที่เขาว่าแล้วบัดนี้
นี่เด้หม่องนี้เด้นะ
แต่ว่าถ้าผู้คิดเต็มเดือนนี้เดือนหน้ามันอาจสิลดให้ ที่ว่ามันลดค่าไฟนะ
แต่มันสิลด รถมันก็สิลดมาในบิลดอก รถมันก็สิลดมาในบิลนะหั่น
ก็ได้อยู่
อันนี้ยา เพราะว่ามันเฮ็ดออกมา 9 ล้านใบแล้วจังซี้ พูดจะ 9 ล้านใบมันสิตกใบของไผแด่อีหยังจักอย่างนี่
มันมองคือมัน
หอมเด้
หัวใหญ่ดีอยู่
ของเฮานี่
สิได้อันนั้นอยู่ดอก
ทำงานไปได้เด้อ
ของหญิงเหลือ 900 อยู่เด้อเดือนนี้ 950 ถืกอยู่ สงสัยของ
มันสิบ่อิ่มโกนั่งทำไมโก
เขาห่ม เขาห่ม
นั่งซะก่อนแล้ว โอ้ย
ยิงกับเพิ่นได้เสียอยู่เก่าล่ะ
มันฮ้อน
450
เสียแล้ว
สิไปซื้ออันเป็นแผงอันนั้นไปยา
บอกเขาว่าสิละวันจันทร์เจ้าก็ไปได้ปีเด้อ ไปเสียค่าเด้อ
บ่ได้ว่าเสียมึงไปนำดอก คือบ่ว่า
ไปหยัง
เสียกันหยัง เสียฌาปนกิจ ค่าเงินบ่มี
เออ
มันสิแม่นมื้ออื่นนี่ทั้งค่าไฟทั้งค่าหยัง
สิได้สั่งแต่ละเดือนกันสิซื้ออันเป็นร่างอันนี้เอาแม่น ไวไฟซื้อซิมมาใส่เป็นเดือนเอาไหม โอ้ เป็นปี ได้อันเฮ็ดคือเฮ็ดของพี่แอมแล้วเฮ็ด
สิบ่ได้ขึ้นหมดอยู่บ่เฮือ
บ่ได้เสียเป็นเดือนเป็นเดือนนี่จัง
เอาสุดเสมอเลย
คันเด้อ
คันอยู่บ่
บ่คัน เอา
บ่คันก็เอากินกิน
เอาหัวมันออกก็ได้ เอาหัวมันตายใหม่ขึ้นก็ได้ หัวมันเสียบเสียบเสียบแนวยาวเสียบก็ได้
เสียบ
เสียบมันเฮ็ด ผู้มันเฮ็ดดี <laughs> ฮ้อนหลาย แต่ว่ามันอันปีตะกี้มันหัวบ่อนนั่นเนาะ ปีสุปีหัวขุดเนาะ ปีนี้มันหัวดี งัดขึ้นอันใดก็มีหัวปีนี้ ปีกายกับปีก่อนนี่งัดขึ้นมาอันหัวแครอทก็ยังอาย เขาห่ม เขาห่ม ฮ้อน ฮ้อน
หิวมานำเด้อ หิวมานำเด้อ
เมื่อคืนนี่เอ็นท้องขึ้น อันขอโทษเด้อ บ่เบิ่งให้กินเหล้า บ่เบิ่งอีป้าเป็นอะไร ป้าเป็นอะไร
สัญญาสิซูนบ่ยิงเหมือนไหนไปอัน
มันเอาไปย้ายไหนบ่
ป้ากินเหล้า ป้าไปกินทำไมล่ะ เราไปโคมทองพอเอาตาย
แล้วแต่มื้อนั้นกะบ่ทันกินจักเทื่อดอก นอกจากสิมื้อแบมเด้อบัดนี้
<laughs>
โอ้ย สิได้ไปเอาเมียผู้เขาบ่ด่าบ่หยัง
หัวดี
ผัวกินเหล้า กูก็สิเอาบักมันบ่กินเหล้าสูบยาคือกันว่าซั่นแหล้ว ไปนอนเลยนะ กูก็เบียร์ก็อิ่มคือกันหั่นละ เอาแน่นอนซะดอก
ถ้าเขาสิปาก่อนบ่ได้ปาเขาติ ถ้าเขาสิปาก่อน โอ้ย ฮ้อน เอาบดแล้ว บดแล้ว
มีควันไฟอะสั่นพ่อพี่จังมีควันไฟยา
จะเสือมาสูงใจให้เฮีย
จะบ่ซุ่มกับฮ้อนอยู่ติ ดึงมันนั่นเป็นหยัง
ลองเนี่ยไปจอดโฮมบัดนั้น
เขาเป็นผู้
จะบอกเขาไว้บ่เฮ้ย เออ ว่าแต่ว่า
บอกว่าจังได๋ล่ะติ โอ้ย หัวดี หัวมันเป็นหัวขาวๆ
แล้ว
อัน หัวใหญ่ดี หัวขาว เออ มันบ่แม่นอีแบบ มันอีหยังบุ แบบมันสิเป็นหัวยาวๆ แดงๆ อันนี้หัวดี หัวงาม
เขาบ่ปั่นก็เรื่องของเขาปั่น
ฮ้อนหลาย
นั่นล่ะ ก็แต่มันจะนี่
เนี่ย มันบ่สั่นขี้ดิน
มันสั่นบ่ไหว
เออ
วางนี่ล่ะ แล้วไปจอดโฮม
โอ้ย เอามากวดเด้
ย่าหล่อปูมานำเราก็บ่ตี เออ แล้วมาขุดจังซี่
โฮมนำกันเด้อ
อันนี้ก้นหมองมันเกิดเหี่ยได้
โอ้ย เบิ่งดีๆ คัน
เหี่ยหลายก็บ่มี
เอาปูเวทว่ายิงคือบ่ไถบ่ ยิงเปียงคาไถปี อันนี้เขาคิด 2 ไร่ 3 งานเนาะ เอาตั้งแต่หมอง
นี่ละอันนี้มันจะเกิดเป็นพวก
<laughs>
เมื่อวานนี่ไก่ก็บ่ไข่ฮอด 80 หน่วย ได้ 70
ยายแก้วไปถามซื้อ เป็นย่ามของอีแล้วได้ขี้มูกย่อยแล้ว อันยายแก้วไปถามซื้อนำข่อย ซื้อนำปลาหลอนั่นน่ะ มองเพิ่นเลี้ยง ว่าซั่นข่อยว่า ไปเลย ว่าซั่นข่อยว่า
ว่าตายทุกคน
เพิ่นเลี้ยงขายอยู่ ข่อยว่า ไม่ไกล บ่ขึ้น มันชวนแม่มันจังได๋
เนี่ย
แม่โกแล้ว
ไป
แม่โกแล้วบัดนี้ เราคอยเฮ็ดดีอยู่
เราคอยหน่วย รวย รวยมาเลย
เขาเอิ้นว่าแพงรถอันถอดข้านขานเขตมา ซุ่มเขาอันนั้นอีหลีเขาสิแล่นมาฮอดให้เขาสิมาฮอดที่เอง
เขาไปแปลงทางเขา
เขาขุดมันแล้ว เขาก็ขุดขึ้นเฮ็ดทาง
นี่ลืมมาแต่บ้าน
บ่ อาจสิลืมมาแต่พุ่นก็ได้ เพราะว่าไอ้ข้างว่าอยู่ กลับบ้าน ไอ้ข้างนี่ก็อยากว่าผู้ใดจ้างก็ลวดรถเป็นบ่
หัวอยู่ทั้งหน้า บ่ขึ้น ทั้งมา นี่คือกับยิงไงล่ะ ยิงบ่ไปไกลได้เถอะ
โอ้ เมียมันก็ผิดกันล่ะ คันพากันใจบ่เย็นใส่กัน มันก็ผิดกันหมดทุกคนหั่นล่ะ
เถียงกันทุกมื้อ เมื่อวานนี้ย่างลงมา โอ้
อันนั้น อันนี้ก็มีหัว อ่อนตอนเอ็นแตน <laughs> เป็นคืองามันน่ะแหม อันนั้น มันเป็นบ่แม่นอันเสียบเนาะ เป็นอันที่ว่ามันอันปีกายเนี่ย เออ เป็นเหี้ย มันหัวมันสิบ่คือกัน มันสิหัวแดงกับหัวขาว
ถ้าเอารถนะซูดมานี่ รถนะซูดห้างสิบ่มีแฮงคักติ แต่ว่าก็สิดีตรงที่ว่าเรามีผานไถดันนั่นนำมันนั่นเนาะ โอ้ คือเครียดนี่ยิงพูดเดี๋ยวนี้ น้อยยิงพูด อ้าว จกไปขวดได้ไหม
โอ้ย มันบอกว่าบ่ให้ขี่รถแฮง แล้วไก่ตื่นไก่บ่ไข่ ห่วย รถไถก็บ่มีคันเดียว อย่ามาเว้าหั่นนะ มันบ่ใช่ว่าเซาไข่มื้อเดียว ระยะยาวเด้อ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ หรือเป็นเดือนพุ้น ซั่วมันสิฟื้นโตบัดนี้
ยาจอย อันเจ้าได้ยินแล้วบ่
บ่
ยาจอยว่า ยายนางกินว่าเราถาม เรา เขายิงแล้วเราฝัน เขาย้านมันหนี เจ้าได้ยินข่าวบ่
ไผ อันไผเฮ็ด
เขาขี่รถมานำก้นบักสุด จักแม่นไผ มันแนวมันออกมาจากบ้านเพิ่น มันโว้ใส่จังซี่ โว้ใส่เขา เขาก็เลยยิงหั้นนะป้า
เออ
บ้านนี้เพิ่นว่ายาจอยยิง ว่าบักสุดยิง บักสุดมันมาแต่น่ะ บักสุดว่าเขายิงมานะ ปานเขายิงข่อยว่าซั่น
มันสบจังหวะพอดีกับเอาบักสุดสวน
เออ บักสุดโค้งเขา
ข่อยบ่ทันได้ยิน
บักสุดโค้งเขาบ้านพอดี แล้วเขาก็ยิง หั้นนะ
เออ อัน ข้าสั่นข้าข่อยสิได้เว้าบอกว่า อันกับบักน้องอิด ยามมื้อเช้าสิไปส่งน้องอิด เขารถปิกอัพสีดำๆ แหม แบบบักล้อใหญ่ๆ หั่นน่ะ
เออ
มันขี่จวด บักชาเขียวกำไลเนาะ ก็ไล่เขา ไล่รถปิกอัพมันแหม
เออ
เฮาเข้าใจอยู่ เจ้าสิสูนว่าหมาไล่ แต่ว่าเจ้าของอยู่เทิงรถน่ะนะ
เออ
มันจิตใจคนมันบ่คือกันคือว่าล่ะ แต่ว่าคันไล่มอเตอร์ไซค์นี่เฮาก็ไล่ให้อยู่ เฮาก็ย้านคือกัน
อันนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาล่ะ อันที่เขายิงเนี่ย
เออ
เขานำก้นบักสุดมา เขายิงบ่มว่าซั่น ดาดบักสุด ว่าแม่นดาบ
ดี
อันเขายิงมาเพิ่นหั่นน่ะ ไผเฮ็ดก็รู้แก่ใจอยู่ดอกว่าซั่น แล้วว่าย่าจอยลาวบ่เห็นกับหูกับตา
เออ
เพราะว่าย่าจอยเป็นผู้ฝัง ลาวย้านมันเหม็น ลาวเลยเป็นผู้ฝัง
ก็เลยเพิ่นก็สิคิดว่าผู้นี้เป็นผู้เฮ็ด
เออ บ้านนี้หมาเรามันก็เป็นแต่เขายิงเด้ เฮาขี่รถมาไกลๆ แม่นบ่ งวดหนึ่งเกียบรถเผาข่อยแสลก ให้ว่าอัน มันโดดใส่ ลาวเลยว่าให้ย่าจอยค่ะ โอ้ย แสงเอ้ย กูบ่มีหมดคำสิเว้าว่าซั่น ฝังไปล่ะ ว่าซั่น ลาวว่า ว่าซั่น
ซ้ำข่อยไปกู้อันนี้บักอันทิดเวทมาแล้ว
เออ
ข่อยว่า กูนำรถว่าทันมอเตอร์ไซค์ออกคู่สาปะแป๊ก ข่อยว่า
เออ
คันกูนำทัน กูสินำเบิ่งอยู่ว่าบักได้
เออ ไปแล้วบ่
โอ้ ข่อยก็ว่าโอ้แล้วโอ้ พ่อบักอิดบ่ไปเอาของข่อยขึ้นมา มึงบ่ต้องไปท้าว่าดอก ป้าเนี่ยไปรื้อขึ้นมาซะดอก ป้าก็บ่รู้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย สั่น คันโอบ่รื้อเฮาสิได้แก้วใหญ่อยู่ซั่น โอไปทอด ว่าซั่น เอาบ่
โอ้ มันสิรู้เรื่องหยัง
ข่อยว่าของเจ้าของไปอันนี้ ไปลากใส่ของเพิ่นเนาะ ว่าซั่นข่อยว่า
คันบ่บอกเฮา คันบอกว่าข่อยใส่เด้อ ข่อยเด้อใส่ก็เฮาก็สิบ่ได้ไปถอด
เออ
ก็ว่าขี้ขโมยมาลักใส่นั่นแหล้ว บาดนี้ผลสุดท้ายแม่นหลานเจ้าของมาใส่พี่น้องเอ้ย ไปได้อยากหัวหลาย ไปถอดตั้มตุ้มออกจากสาหมู่ก้อนมื้อนึงนั่น อ้อมสาลงโค้ง ก็ว่าไทอื่นแล้วมาใส่กระถอดนั่นแล้ว มากองขึ้นไว้เลย ไปบอกฮอดผู้ใหญ่บ้านนะ บอกบ่ผู้ใหญ่บ้านดอก ผู้ซอย บอกพ่อใหญ่อาจารย์ <laughs> ว่าแล้วกัน ข่อยนี่เราป้ามาใส่ โอ๊ย ป้าก็บ่รู้แล้ว แต่ต้องมาบอกป้าเนาะ ซั่นดอก ป้านี่แหล้ว สิพ่อบอกอิดยังได้ไปเอาดึง ป้านี่ล่ะ ซั่นดอก ไปใส่ใหม่ตัว ของมันอัน อ้อมสาลงโค้ง ป้าที่ขาวอากลากเนาะ ป้าที่มันผู้ใดมาลักใส่สากูบานนี่ว่าซั่นเนาะ
ขวดน้ำข่อยหลายๆ เก็บไปเฮ็ดตุ้มกุ้งหมดนะ
แม่น มันบ่แม่นน้อยๆ เด้ เป็น 10 เป็น 20 พุ้นน่ะ
เออ
คักละละซั่นดอก พ่อบอกน้องอิดมันสิลงไปเบิ่งซั่นบ่ คันข่อยบ่ลงไปเบิ่ง คันข่อยบ่เฮ็ดขึ้นมา มันสิลงไป มันสิย่างลงไปซ้ำได้แม่นบ่ ว่าสิต้องแม่นข่อยโลดอะนะ ข่อยก็บ่รู้เด้ อันมันหมู่บ้านนี่มา
อ้าว โอ้ สิแม่นมันบ่รู้ตัว เด้ ดึงเลยสิ กว้างไปคนละทางตัว
ข่อยนี่
กูเห็นแต่อันเทียมกันอยู่สองสามอัน เขาซะอยู่ กูบ่เข้าทางนี้บ่ได้ กูเลยเข้าทางนั้น
ข่อยว่ากูสมน้ำหน้า ไผบอกบ่บอกเพิ่น รู้สึกข่อยว่า
ทางนี้มันบ่พากันเปิดนะ กูเลยโค้งไปเข้าทางนั้น
บ่ได้ลอก ป้าบ่ลอกมื้อน่ะ
อันนี้ก็บ่เห็น
เอาอันงับไว้ซื่อๆ <laughs> แต่อยากหัวเว้าหัว ป้าก็ดึงขึ้นหมดนั่นแล้ว โอเค โอ้ย ฮ้อนหลาย สิโง่เข้าไปโรงพยาบาลหาอันผู้เฒ่าก่อนบาดนี่
พี่ ถ้ามีคนโทรมานะ เอามาให้แม่เด้อ
บ่ต้องรับคืออ้ายหั่น
กดว่างเลย เครียดพร้อม
เออ อ้ายกด
เอาโทร
โทรกันว่าแม่
เสียงอันกระแตเลยฮ้องนะ
บอกมันรับก็จะเคลียร์เด้ว่าซั่นอยู่ว่า
เสียงกระแตฮ้อง ดี พันได้ล่ะนี่ ค่อยหัวยาวจังสิ <laughs> เออ หัวยาวคาลาด แต่ว่าซุ่มเหมือนซุ่มที่อันนี้มันเป็นหัวตุ่มๆ หัวใหญ่พอเสมอกันเนาะโก้ปีนี้เนาะ
ครับ
ปีกายนี่หญ้าหรือว่าหัวแครอท ปีนี้มันไข่แล้วปีนี้ ทั้งปุ๋ยบ่ใส่ คันมันปุ๋ยใส่คือสิเสมอกันดีปะยัง พากันกินหยังล่ะแล้ววะละ ไปเดี๋ยวนี้ละ สวัสดีครับ โอ้ย โอ้ย ฮ้อน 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 ไข่แล้วบ่ มาเบิ่งไก่นำพี่น้อง ไก่มัน วานมันตื่นรถไถนี่ มันบ่ค่อยไข่หลาย ไข่ได้ 70 หน่วย ซุมื้อมันสิไข่ 80 ละ นี่ตัวหนึ่งกินไข่ จักตัวใดบุ ตอดไข่ มันไข่มันเหยียบแตกแล้วมันตอด ตอดไข่ ตัวหนึ่งกินไข่ บ่ มันเหยียบแล้วมันตอดไหม อยู่ในฮัง มันอยู่ในฮังอยู่ เพราะว่ามันนอนอยู่ในฮังอยู่แหม มันเหยียบ สามสี่ตัวมันเข้าฮังเดียวกันแล้วมันเหยียบแล้วมันตอดกิน เอา สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ฝากไว้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ฟอร์ดเขา ซอยสนับสนุนให้ผ่านนำหมู่เพิ่นเนี่ยจ้ะ เขามาเบิ่งกดให้เด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ฟังเสียงอันกระแตฮ้องอยู่ในป่าพุ้น อันนี้เสียงกระแตเด้อจ้ะ เสียงกระแตฮ้อง สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ